เขาบอกว่าเกลือสีชมพูเพิ่มแร่ธาตุให้ร่างกายจริงเหรอครับ
สารประกอบอื่นๆที่อาจจะมีประโยชน์บ้างอย่างเช่นเกลือแร่โพแทสเซียมแมกนีเซียมก็มีคุณค่าทางอาหารบ้างเกลือโพแทสเซียมเกลือแมกนีเซียมต่างๆเหล่านี้ก็ดีต่อสุขภาพนะครับทำให้ความดันโลหิตลดลงทำให้กระดูกดีขึ้นทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่มีโพแทสเซียมแมกนีเซียมปริมาณไม่มากนะครับในเกลือสีชมพูอาจจะทำให้คุณภาพสุขภาพดีขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าเมื่อเทียบกับการกินอาหารธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากินผักผลไม้เพราะผักผลไม้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระมีโพแทสเซียมมีแมกนีเซียมมีสารด่างเยอะทำให้บำรุงสุขภาพป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดป้องกันโรคมะเร็งป้องกันอัมพาตได้ดีกว่า
แล้วตกลงว่าเกลือสีชมพูนี้กินได้หรือกินดีไหมครับ
เกลือสีชมพูก็ดีในเรื่องของมีสารเกลือแร่ตัวอื่นๆที่อาจจะมีประโยชน์ต่อร่างกายได้บ้างทำให้ได้รับโซเดียมลดลงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ควรจะทานในปริมาณที่มากจนเกินไปการกินเกลือสีชมพูก็กินได้ถ้าชอบแต่ก็ไม่ได้มีคุณค่าอย่างที่กล่าวอ้างนะครับผมคิดว่าถ้าเราได้ทานผักผลไม้เพียงพอก็ไม่จำเป็นต้องกินเกลือสีชมพูในการที่ได้รับสารต่างๆเหล่านี้ทดแทนครับ